สวัสดีครับผม จากกุ๊กลูกอีสานครับพี่น้องครับนะผมสำหรับคลิปนี้นะผม เช้านี้ผมสิพามามาเบิ่ง มันสำปะหลังตัวลดต้นทุนนะผม นะผมเกินตอนแรกเลยนะครับผมแปลงนี้เป็นแปลงระบบลดต้นทุนนะผมที่ผมได้เฮ็ดแล้วก็ติดตามมานะผมเฮ็ดแล้วก็ติดตามแล้วก็ ใส่ว่าสิทดลองนะพี่น้องว่า ระบบลดต้นทุนนะผมมันสิ เป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งฟังกระบวนการแต่ละแต่ละ ที่เฮ็ดมานะครับผมเนาะระบบลดต้นทุน มันเป็นจังไดสำหรับระบบของผมนะครับผมเนาะ เกินตอนแรกเลยนะครับผมตอนแรก ปลูกนะครับผมพื้นที่ตรงนี้หาไร่นะครับผมหาไร่นะครับผมปลูกวันที่สิบพฤษภานะครับผมวันพืชมงคลเนี่ยผมวันหยุดเนาะผมมาปลูก แล้วก็ปลูกเองเนาะพี่น้องเนาะปลูก ปลูก บ่ได้รองพื้นนะครับผมปลูกบ่ได้รองพื้นเพราะอายุ ได้ ยี่สิบมื้อถึงประมาณยี่สิบก็มื้อนี่แหละยี่สิบ ยี่สิบห้ามื้อนะครับผม ผมได้มาให้สูตรปุ๋ยทางใบตอนแรกนะครับผมเป็นปุ๋ยของผมเอง ซึ่งถ้างบประมาณเนี่ย ผมตีเฉลี่ยงบประมาณให้ ก็ตกเฉลี่ยเนี่ยไร่ละสิบห้าบาทนะครับผมไร่ละสิบห้าบาทต่อครั้งหนึ่ง ครั้งแรกผมก็สิให้ไปถ้าไร่ละสิบ สิบห้าเนาะไร่ละสิบห้าเนี่ย มันก็สิตกอยู่ อยู่ที่ เท่าไหร่ล่ะ เจ็ดสิบห้าบาทนะผม เจ็ดสิบห้าบาทครั้งหนึ่งครั้งแรกนะครับผมเราผมก็ปัจจุบันนะผมตอนนี้อายุห้าเดือน กับอีก ยี่สิบมื้อนะผมมื้อนี้วันที่สามสิบ ตุลานะผมก็ห้าเดือนกับอีกยี่สิบมื้อเนี่ย นะผมก็ ให้ทั้งใบนะไปสิบเอ็ดเที่ย นะผมสิบเอ็ดเที่ยเนี่ยครั้งที่สิบเอ็ดผมเพิ่งให้ไปเมื่อวานนี้นะผม สิบเอ็ดครั้ง นะผมก็เจ็ดสิบห้าคูณสิบเอาคูณสิบเพราะว่าสิบเอ็ดยังอย่าเพิ่ง ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกไปอีกกับเจ็ดสิบห้า นะผมเป็นแปดร้อย นะผมแปดร้อยกว่าบาท อ่ะพื้นที่หาไร งบประมาณที่บำรุงปุ๋ยของผมเนี่ยผมใส่ไป แปดร้อยพี่น้อง นะผมแปดร้อยเราถ้าพี่น้องนะครับผมได้ย้อนเข้าไปเบิ่ง คลิปแปลงระบบลดต้นทุนน่ะที่ผมได้เฮ็ดลงไปได้เฮ็ดติดตามไปแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละอาทิตย์ที่คลิปที่ผมเฮ็ดลงไปน่ะ พี่น้องก็ได้เห็นเนาะว่าประสิทธิภาพมันเป็นจังไดสำหรับงบประมาณเพียงแค่ รวมแล้วตอนนี้เนาะปัจจุบัน แปดร้อยพี่น้องแปดร้อยได้ประมาณนี้ อันนี้คือโครงสร้างต้นเขา ถ้าโครงสร้างต้นมาลักษณะแบบนี้ ก็ชื่นใจไว้เลย นะผมชื่นใจไว้ก่อนเลยนะผมถ้าโครงสร้างต้น ได้แบบนี้นะผมเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เรื่องของหัวอีก มื้อนี้ผมก็ คือคือกะยีเฮ็ดเฮ็ดเอาเอาหัวให้พี่น้องได้เบิ่งนะผมพร้อม นะผมได้เบิ่งพร้อม ว่า มันมันมันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าเราก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดปุ๋ยแค่เนี้ยปุ๋ยเพียงแค่เนี้ย แล้วมันได้แบบนี้นะผมก็สิได้เป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดนะผมพี่น้องที่ได้มาเห็นก็อาจสิสนใจเราก็อยากจะเฮ็ดนำกัน ระบบลดต้นทุนเพราะว่า ผมสิเว้าย้ำอีกแล้ว เพราะว่าเห็นบ่พี่น้องราคาแค่นี้ นะผม ยุคมันสำปะหลังปีท้องของมันสำปะหลังหมดไปแล้ว ตอนนี้นะครับผมเนาะเห็นบ่ บ่แน่นอน นะผมบ่แน่นอนแล้วนะครับผมราคา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังแพงอยู่แต่ว่าราคายังแค่นี้ ไปบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับผมสำหรับถ้าเราเฮ็ดยังเฮ็ดระบบเดิมๆอยู่ ระบบนี้สิเฮ็ดให้เราอยู่ได้นะครับผมมาเบิ่งกันไปเบิ่งหัวกันพี่น้อง นี่ก็จะเป็นโครงสร้างต้นก่อนนะครับผมโครงสร้างของต้นพี่น้องเบิ่งเห็นบ่เสมอกันดีบ่ นะครับผมผมนั่งอยู่ตรง <laughs> นี่เลยแล้วผมก็เอาต้นแรกเลยผมบ่เข้าไปข้างใน เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง โครงสร้างต้น สวยงามนะครับ สวยงามดีเนาะพี่น้องเนาะสวยงามดี โครงสร้างต้นนี่เขาเห็นแล้วเขาก็ คิดประเมินเราก็โอเค เนาะพี่น้องเนาะโอเคดีนะผมมันที่นี่มาเบิ่งเรื่องของหัวผมก็ได้นั่นไปแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ หัวมันอายุห้าเดือนยี่สิบมื้อพี่น้อง ดิสิซ้ำ ขวดน้ำนี่หกร้อยมิลลิลิตร ซ้ำเอาเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่แหละครับ ที่ผมใส่พี่น้อง ผมก็เฮ็ดให้พี่น้องไปนะครับผม พี่น้องที่เพิ่นบ่สะดวกนะผมก็เฮ็ดไว้เลยเฮ็ดไว้เลยหลายหลายคนแล้วที่เอาไปเนาะพี่น้องเนาะหลายคนที่เอาไปใส่แล้ว นะผมก็ เบิ่งฝากพี่น้อง ก็อยากติดตามของพี่น้องเบิ่งกันแต่ว่า พี่น้องอ่ะเพิ่งเพิ่งมาใส่ตอนที่มันที่อายุยังเล็กแล้วผมอยากให้ใส่มาเรื่อยๆตอนเหมือนกับผมเนี่ยผมใส่ตั้งแต่น้อยๆ นะผมใส่มาตั้งแต่น้อยๆเลย คือตั้งแต่อายุยี่สิบมื้อนะครับผมสิบเอ็ดครั้งอ่ะผมพ่นสิบเอ็ดครั้งแล้วรวมสิบเอ็ดครั้งแล้ว เนี่ย นะครับผมก็งบประมาณอยู่ซ้ำที่ผมว่านั่นแหละ นะผมนี่แหละเอาเนาะเบิ่งมาเบิ่งหัวเนี่ยพี่น้องเบิ่ง สีนี่ เข้มข้นมากนะครับผมเข้มข้น สีหัวนี่บ่งบอกได้เลยว่ามันสำปะหลังแก่สมบูรณ์ดีมากเลย คือคือมีมันสำปะหลังมีแป้งดีนะผมเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดเดี๋ยวผมสิเอาตัวนี้ล่ะเดี๋ยวผมสิอัดคลิปไว้อีกคลิปนึง พี่น้องผมสิเว้าให้ฟังเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามเบิ่งอีกคลิปนึงนะว่ามันเป็นอิหยังมันมีประสิทธิภาพอิหยังให้ฟังอีกนะครับผม เนาะเอาเดี๋ยวเนี่ย เบิ่งพี่น้อง ป๊าดพี่น้องครับ มันเกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับเบิ่ง โอ้ผมมักเลยนะครับผมพี่น้องเนาะ เห็นแล้วมันชื่นใจที่เฮาสิเฮ็ดระบบนี้ นะผมตอนนี้เนี่ยผมได้ลงแปลง ไปไปแล้ว ลงระบบเดียวกันเบิดเลย ตอนเนี้ยผมไล่ปลูก ไล่กำลังปลูกมันพื้นที่ของผมที่มีเนี่ยผมกำลังไล่ปลูกไล่ปลูกแบบบ่ได้ลงทุนคือบ่ได้ลงทุนแรกๆคือว่าจั่งใดคือบ่ได้ลงพื้นครับ ปลูกเลยครับ ยังบ่มีงบประมาณที่หลายๆที่สามารถไปเอาปุ๋ยเอาหยังมาเนี่ยปลูกได้เลยครับผมของผมเนาะตอนเนี้ยผมยกร่อง ปลูกปลูกปลูกไว้ไปแล้ว ตอนนี้ครับรอขอแค่ผมขอแค่ให้ต้นมันขึ้นมาแค่นั้นเอง ตอนนี้นะครับผมระบบของผมเนี่ยขอแค่ให้ต้นมันขึ้นมาก่อน อายุยี่สิบมื้อถึงเดือนนึงเนี่ยขอให้ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ติดตามกันนะครับผมสำหรับปุ๋ย ตัวนี้ซีเฮด เพียงแค่ พ่นให้มือเดียวเนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้า มื้อติดตามได้เลยว่าผลประสิทธิภาพนี่แตกต่างเลย นะครับผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงต่างหาก เดี๋ยวเนี่ยผมมีมันแปลงน้อยอยู่ที่ขึ้นมาแล้วประมาณเดือนใกล้สิเดือนนึงแล้วเดี๋ยวผมต้องไปให้ปุ๋ยทางใบรอบแรก แต่ผมยังไม่ได้ไปให้ เดี๋ยวผมจะไปให้แล้วนะครับ เอาเดี๋ยวนี้เบิ่งเรื่องหัว <laughs> บ่เรื่องไปอื่นไปเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมาเบิ่งเรื่องนี้เรื่องของหัวประสิทธิภาพติดตาม นะครับผมอายุห้าเดือน ยี่สิบมื้อประสิทธิภาพของระบบลดต้นทุนได้ประมาณนี้พี่น้องครับได้ประมาณนี้เห็นบ่ครับ นะครับ โอเคนะครับผมเนี่ย ก็นี่แหละโครงสร้างต้นแบบเนี่ยลักษณะเดียวกันเนี่ยมันเขาเขาประเมินเราอยู่ในแปลงเนี่ยโอ้ เกือบเกือบเท่าๆกันหมดทั้งแปลงอะเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็สิเราเขาก็สิมีลักษณะหัวสิประมาณกันเราพี่น้องเบิ้งมันหาเดือนโอ้ผมสอนแหงหลายเบิ้งหมึกไงเลย เต็มมือ นะครับผมเต็มมือ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ เอา ก็ประมาณนี้แหละผมมาติดตามอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปติดตามมันสำปะหลังระบบลดต้นทุนนะครับผมอายุหาเดือนยี่สิบมื้อ เนาะเดี๋ยว คลิปอื่นรายละเอียดอื่นเดี๋ยว เดี๋ยวผมชี้ให้เป็นคลิปอีกคลิปต่อไปคลิปนี้ผมมาสรุปประมาณนี้เพราะว่ามันสิยาวรวมกันไปทั่ว เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้อง โหสุดยอดเลยผมนี่ชอบเลยล่ะ นะครับผมมา ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผมไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผมคลิปนี้จากกุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม